คือถ้าเกิดคนท้องแล้วคือแบบเซียนของเปรี้ยวก็คือแบบแท้งเลยกิน
โอ้
อะไรนะ อ๋อต้องพูดอะไรนะแต่ลืมแล้ว ลืมแล้ว
โอ้ทำไม
พบกับเฮีย
ผมไม่จง คุณครูอังคณา
ขอโทษที
ฮะ คนนี้
ไม่ต้องพูดอะไรนะพบเอาสวัสดีจ้านี่ก็คือช่องกินเฮีย
เอา
พบกับเฮีย กินแบบ
เฮีย
เฮียเฮีย
เอาจนได้นะ
เลิกลักไปหมด
เลิกลักไปหมด
เลิกลักไปหมดวันนี้กินอะไรกันคะคุณพี่
เดี๋ยวก่อนที่เรา จะมากิน ก่อนที่เราจะมากินแหนมเนืองอันแสนจะอร่อยเนี่ย ใช่เรามาดูว่าวันนี้เนี่ยพี่เตยเนี่ยแต่งตัวได้แบบผู้หญิงมากวันนี้
ผู้หญิงมากไม่บังเอิญแบบกลับจากทำงานพอดีไงมันก็ต้องแบบมีบ้าง
โอ้พี่เตยมีการมีงานทำนะ
คุณพี่คะคนเราก็ต้องกินต้องใช้ในยุคที่โควิดทำร้ายเราขนาดนี้เราก็ต้อง
โอ้โห จะยืนโชว์ชุดหน่อยไหมคะ
ขึ้นก็คือเห็นแต่ท่อนล่างนะคะ
โอ้
คุณพี่จะทม
พอดีว่าเฮียไปเปลี่ยนยางมาใหม่มันอาจจะสกัดกั้นน้ำลายได้แบบ
คือไม่รักกันก็ไม่ต้องถมน้ำลายใส่กัน
ได้เลยที่ หนึ่งนั้นแบบ
ถมน้ำลายใส่ชุดอ่ะจริงๆ
น่ารักเกินไป
อ๋อโอเค
จนต้องถมน้ำลายใส่เลยทีเดียว
ใช่นี่เลี้ยงมากับเฮียเลี้ยงมากับมือเฮียเลี้ยงมากับมือ
โอเค และนี่คือของฝากจากหน่องเตยน้องเตยไปไหนมาน้องเตยไปไหนมา
เมื่อบ้านค่ะอุดรค่ะเป็นคนอุดร
เมื่อบ้านเป็นคนอุดร เป็นคนอุดรว่าอีสานบ่ได้
เป็นคนอุดร บ่ได้เป็นคนอุดรแม่เป็นคนอุดรแม่เป็นคนอุดรก็ไปเยี่ยมแม่มาเอาของฝากไปฝากแม่มา
มันคืออะไรเอาของฝาก
ใช่ มันคือ รอยสัก
โอ้ รอยสัก
รอยที่ 2และ3ของร่างกาย
โอ้
ซึ่งแม่ก็เลยเพิ่มรอยก้านมะยมให้
แม่
ที่ขาและหลัง
เหรอ
คือโดนเคี่ยนไปเอียนเลย
ทำ ใครที่อยากสักนะแต่แม่ไม่ยอมรับเนี่ยมาดูวิธีการว่าทำยังไงแม่ถึงจะโอเคให้สักได้ต้องถามจากพี่เตย
คือ อาศัยตอนที่แม่ไม่อยู่บ้าน
ไปเราลุยกัน
อาศัยตอนที่แม่ไม่อยู่บ้านไงแล้วเราก็ไปสักเลยกลับมาก็คือมัดมือชกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ก็คือแม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากเหลาไม้เรียวรอกับไม้หน้าสาม
น่าเชียว โอ้แล้วใช้ช่วงจังหวะไหนนะในการที่สารภาพแม่
ก็คือตอนที่แม่ขับรถ เพราะว่าแม่จะได้แบบไม่มีแบบสมาธิในการแบบ concentrate เรามากอย่างเงี้ยพอแม่ขับรถเราก็บอกว่าแบบโอ้แม่
อ๋อ แม่จะไม่สามารถตบเราได้
ใช่เพราะแม่ไม่สามารถปล่อยพวงมาลัยได้เพราะว่าชีวิตของแม่ก็สำคัญของ
แม่ก็อัดอั้นไว้
ใช่แม่ก่อนอันไว้แล้วก็พอถึงบ้านก็คือระเบิดมันออกมา
โอ้โห
ที่ใส่แขนยาวก็คือโดนแม่ทุบเป็นรอยเขียว
ใช่ ด่าอะไรบ้าง
อะไรนะ
อีลูกชั่ว
ใช่
โอ้
เลี้ยงได้แต่ตัว เลี้ยงหัวใจมันไม่ได
ร่างกายแกก็เป็นของแกใช่ไหม
้ ใช่โตแต่ตัว
สมอง
สกปรก
โอ้โห เอา ตายด้วย
ใช่
เพราะว่าเฮียเนี่ยก็อยากสักนะแต่ว่าแม่เนี่ยไม่อนุญาตแม่ไอเฮียสักเถอะโอ้ย
โอ้ย
ขอไปเลย
ขอกันอย่างนี้เลย
แม่จะด่าเพิ่มก็ได้นะด่าเตยด่าออกมาเลยด่าออกมานอกคลิปเลย
แม่อย่าโอ้ตายละใจเย็นก่อนแม่วิดีโอคอลหาเฮีย
โอ้
แล้วด่าเตยให้เฮียฟังแม่เนี่ยแม่ไม่ได้
ด่า
anti คนสักนะแม่ไม่ได้ anti คนสักนะ
แม่ไม่ได้แอนตี้แต่ว่าแม่ไม่อยากให้ลูกสักกินไปด้วยกินไปด้วย
แต่คือถ้าเกิดสักมาแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือแค่เหลาอันนี้คือเราสามารถกินกรอบเหรอหรือว่าอะไรแบบนี้เหรอ
เอา <laughs> เกี๊ยวเหรอโอ้ เตยไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นเราจะกินเกี๊ยวกรอบกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็กินไม่ได้
หลายคนอาจจะมันมีความลำบากยากเย็นในการกินแผ่นอันนี้มาก
แต่เคี้ยวไม่ได้หรอ
บางคนอาจจะเอาน้ำไปแช่แช่ก็เละเกินไปอาจจะแข็งเกินไป
เฮียมี secret
ใช่นี่คือ secret เพิ่งได้มาเมื่อลาลานี้
เฮียมีเฮ้ย ลาลานี่
ลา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 นี้
ลาลาลานี่
ก็คือเอาน้ำใส่
น้ำซึ่งเรามีน้ำสะอาดเทือก
น้ำใส่เมียน้ำใส่เมียน้ำใส่เมีย เฮียเคยทำคลิปของแหนมเนืองไปแล้วนะถ้าใครอยากรู้ว่าแหนมเนืองมาจากไหนมายังไงก็กลับไปดูคลิปเก่าๆกันได้
พอไหมพอไหม เล่าให้ฟังหน่อยสิเพราะว่าไม่ได้ดู
มันเป็นอาหารเวียดนาม
เวียดนามมิส
ใช่เวียดนามนี้แค่นั้นแหละจำได้แค่นั้น
แล้วไงต่อ
แหนมเฮ้ย แหนมเนืองนั้นก็เป็นแหนมเนืองที่เตยซื้อมาฝากเฮียโอ้โห
ใช่ เต้ยนี่คือเจ้าแห่งแหนมเนืองของเฮียที่แท้ทรู
ให้เราจุ่มอย่างนี้เลยแล้วก็ขึ้นมารอไว้ที่จานของเราได้เลย
จริงเหรอมันสนุกอ่ะชอบจริงๆเลย
ใช่ มาวางไว้เลยเนี่ยระหว่างที่เรากำลังรอกินหรือว่าเรากินไปกับผัก
โอ้โอ้โอ้มันกำลังเริ่มอ่อนตัวแล้ว
มัน จะอ่อนแล้วมันจะพอดีมากงงมากว่าเฮ้ยเพียงแค่เรารอเวลาเท่านั้นเองอย่ารีบมากอย่าหิวมากอย่าโหยอย่าตะกะตะกามอย่ามีมารยาท
ใช่
<laughs> มีมารยาทในการกินแล้วเราก็จะได้กินของอร่อย
เลิกลากแล้วเลิกลากหนึ่งอัตราเลิกลากหนึ่งอัตราละ
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยนี่
เฮียเป็นคนกินผักเก่งอ่ะเหมือนแม่เลยกินผักเป็นกระต่ายเลย
ถ้าเกิดเตยแก่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเตยก็จะกินเก่งขึ้นเรื่อยๆผัก
ตอนนี้ จริงเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยก็คือผักแพรวที่ตอนเด็กๆเฮียไม่กินแต่หลังๆมากิน
ไหนคือผักแพรว
เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากถ้าพูดถึงก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยเลยทีเดียว <laughs> มาจากไหน
อยากจะลุกขึ้นลำเลยอ่ะอยากจะลุกขึ้นลำทันทีเลย
ลุกขึ้นลำอีกแล้ว อุ้ยมันอ่อนยุบๆลงเรื่อยๆแล้วอะ
กินแบบแรงอยู่นะ
พอมากพอมากแล้วทำไมถึงเลือก VT
เพราะว่าที่บ้านเชื่อมั่น
เชื่อมั่นว่า
ว่าวีทีเนี่ยแหละคือที่สุดของแหนมเนืองแต่เราก็ไม่ได้รับเจ้าอื่นนะก็คือแบบแค่ที่บ้านชอบ
เฮียก็ไม่รับนะแต่ว่าเฮียชอบแรงแรง
แรง
ใช่
แสดงว่าเป็นคนหนองคายปะเนี่ยแบบเป็นโซนหนองคายปะเนี่ย
เป็นแบบ คือเรารู้สึกว่าต้นตำรับอ่ะมันมักจะดีกว่า VT เนี่ยน้ำจิ้มไม่ได้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้เด็ดแบบนี้นะเอาช้อนตัก เอจะจิ้มเป็นแจ่วไม่ได้อ๋อมีช้อนอยู่
ใช่แต่ก็ไม่เป็นแจ๋วเลยนะมัน
เอ้าลืมหมูหนูลืมหมูนะลูกเอามา
หนูลืมแบบทุกอย่างด้วยอ่ะ
โอ้โหเยอะมากอุ้ย
อุ้ย
น้ำพุ่งกลิ่นยาวอ่ะ เห็นไหม อร่อย
เนาะ
วิธีได้เลย ก็
ความจริงเป็นชอบปอบเปี๊ยะ
หนูใส่ผักแพรวหรือยัง
หายแล้ว
ดีมาก อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
แต่ไม่กินแตงกวา
กล้วยฝาดมาก
อะไรฝาดนะ
กล้วย
รบกวนออกเสียงอีกครั้ง
กล้วยกล้วย อุ้ย
โอ้ตายตาย อร่อยเนาะกินกันเยอะๆยิ่งอร่อย เยอะๆก็คือ2 คน โอ้ ว้าว
หั่นแป้งเหนียวนุ่มกำลังดี
น้ำจิ้มแซ่บ
ว่าด้วยโครงการสักของเตยต่อไปดิ เพื่อแม่กำลังดูอยู่แม่จะได้แบบทำใจ
ไว้ก่อน
ว่าลูกสาวสุดที่รัก มีแผน
งู
โอ้
แต่ตาชอบ
งูออกมา
ตาชอบมาก
ตาน่ารักมาก
ตาชอบมากตาเตยเฟี้ยวอยู่
แม่บอกไม่ได้บอกว่าแม่ไม่น่ารักนะโอ้ย
แม่เป็น FC นะ
ได้แต่สักมากมันก็ไม่ดีไงผู้หญิงเนาะผิวพรรณมันก็ต้องแบบไม่ดีอีกแล้วอุ้ยดูดีนะเนี่ย
ใช่คนสักไม่ใช่คนไม่ดี
เดี๋ยวแค่แล้วแต่คนชอบ
ใช่มันเป็นศิลปะบนร่างกาย
เพราะว่าเฮียก็อยากสักนะแต่ว่าแม่ตีโอ้
เตยก็ยอมให้แม่ตี
แก่ขนาดนี้ก็คือแม่ตี แม่เดี๋ยวว่าจะเอาเตยมาให้แม่ตีนะ
ไม่ได้นะเพราะว่าแค่แม่เตยก็บอกช้ำทีแล้ว
แม่
แต่แบบเอาจริงๆอะถ้าเกิดสักมา ขอให้เราเป็นลูกที่ดีเท่านั้นแหละโอเคละ
โอ้โห ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่จะสักเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ไหม สักเข้าหน้าเลย ก็ได้
เมื่อก่อนตอนเด็กนะเคยจอต้นแหนมเนืองค่ะไม่มีใครอยากต้อนรับเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กินผักไม่เป็นไงกินแต่เนี่ยหมูกินหมูกับแป้งแล้วก็น้ำจิ้ม
เหนียวนุ่มอ่ะ
วันนี้ไปดึงยางมาเจ็บไหม
มึงไม่เจ็บ เคี้ยวเก่งเลย
รู้เรื่องเลยพวกนี้รู้เรื่องเลย อันนี้เฮียเรียกผักอะไรอันเนี้ย
ผักสลัด
ใช่ ตอนก็เรียกผักสลัดบางคนเรียกอะไรนะผักกาดแก้วไม่ใช่ผักกาดหอม
ได้
ใช่บางคนเรียกผักกาดหอม
ต้องเป็นคนยังไงอ่ะ
คนกรุงเทพปะ หมายถึงแบบคนภาคกลางอ่ะคนภาคกลางเรียกว่าแบบผักกาดหอมปะแต่เตยเรียกผักสลัด
ใช่ผักสลัดผักสลัดน่าเป็นคนอีสานเรียกกันเนาะ
ก็มันไม่ใช่สลัดอ่ะ
เด็ดมาก
ไม่ไหวแล้วคุณพี่ กินจนลืมแช่แป้งนะตอนเนี้ย พี่เพิ่งรู้เลยเนี่ยก็แค่แบบแค่แช่น้ำแล้วก็รอเวลา ปกติจะไปแช่แบบเลยแล้วมันก็ติดออกมาเป็นกากีนะ
ที่สำคัญคือมันเหนียวนุ่ม
ดีมากคุณพี่
ดี
ดี
เปลือกมะม่วงนี่คือแบบ
ไปสุดคือถ้าเกิดคนท้องแล้วคือแบบเซียนของเปรี้ยวก็คือแบบแท้งเลยกิน แห้งเลย ต่อไป
ทำไมแท้งอ่ะ
ต่อไปเปรี้ยวเกิน
เอาเหรอ คนท้องกินของเปรี้ยวมากเกินไปแท้งเลย
มันต้องเปรี้ยวขนาดเอาเปรี้ยวเยี่ยวราดออกมาอย่างเงี้ย
เยี่ยวไหลเลยเนาะเปรี้ยวขนาดนั้นอ่ะ เปรี้ยวเยี่ยวราดออกมาแล้ว
แห้งเลย
ถ้าใครท้องก็คือแท้งเลย
คือลูกออกมาก่อน
ให้ระวังนะการกินของเปรี้ยวเนี่ย เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันอ่ะโชว์ซะหน่อย โอ้ย
ตอนแพ้ท้องแม่เฮียชอบกินอะไร
อุ้ยผมไปหมดแล้ว
เลียเลียเลีย ตอนแพ้ท้องแม่เฮียชอบกินอะไรเขาบอกว่าคนแพ้ท้องไม่ชอบ
น่าจะทุเรียนเนาะ
จริงเหรอ คนแพ้ท้องชอบกินอะไรที่ไม่กินเหรอที่ตอนแบบยังไม่ท้องยังไม่กินอ่ะ
แม่เฮียก็คือชอบทุเรียน
แม่เกิดตอนท้อง
ชอบกินทุเรียนแล้วก็ท้องแล้วก็กินทุเรียนอีก
ก็คือเป็นทุเรียน lover
ใช่ <laughs> หาเรื่องกินทุเรียนป่าวะให้พ่อซื้อให้กิน
ไม่ อ๋อแต่ว่าความจริงตอนเฮียเกิดมาเฮียอาจจะตัวแน่นไงตัวแน่นผิวดีเหมือนทุเรียน
โอ้โหผิวดี <laughs> ปาก้อนหินใส่แล้วก็หันหลังมาแล้วก็เอาดอกไม้ให้อย่างเงี้ย
<laughs> รักนะ
ลูกคน ลูกโทรพี่
อะไรอย่างนี้เลยตอนแม่พูดในวิดีโอคอลตอนหาเฮียมันเร็วมากมันบอกแม่ว่ามันจะไม่ทำ มันก็ทำตอนที่แม่ไม่อยู่
แค่เราเป็นลูกที่ดีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามพ่อแม่ก็จะให้อภัยและยอมรับ
ใช่ สาววันแม่ต้องขึ้นแล้วค่าน้ำนม ค่าน้ำนมต้องขึ้นแล้ว
ค่าน้ำนมแม่นี้
จะมีอะไรเหมาะสม
อะไรเหมาะส ม
ค่ะ
โอ้ยมกรากุมภามีนา เมษา
กว่าจะเอามันออกจากหัวได้นะ
เละเทะมากเละ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
กรกฎา
กว่าจะมันออกจากหัวได้เอามันออกไปก่อนติดหูจริงเลยนะ
จะต่อสิงหาไม่ได้กินอยู่
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เฮียมาต่อหน่อย
พฤศจิกาเหรอ
ใช่พฤศจิกาละ
จำห้องเปิดไปไม่ได้
ถ้ายังเรียนหนังสืออยู่อ่ะ พ่อแม่ไม่ให้ไปสักก็อย่าเพิ่งแอบไปเลย
ถูกเรื่องของการสมัครงานอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างมีผลหมด
ใช่ ใช่เกิดวันดีคืนดีคุณต้องรับราชการขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยห่นูต้องรับราชการขึ้นมา
ใช ไม่ถึงว่าจะไม่ใช่รับราชการก็ตาม
อืม
บางที่เนี่ยเขาก็ซีเรียส
อืม
ให้อดกลั้นไว้ให้แบบขายของออนไลน์ให้ได้แบบ
ถ้าจะมีงานมีการทำ
มีการมีทำมีเงินทอง
รับผิดชอบตัวเองได้ก่อน
ใช่
ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่อยากให้แบบ
มีค่ายาสำหรับพ่อแม่ตอนโดนทุบ
มันหมายถึงค่ายาสำหรับตัวเองไม่ที่จริงก็คือควรมีประกัน
ใช่
<laughs> สำหรับ
ทำประกัน
ทำประกันก่อนถ้าเกิดพ่อแม่ไม่อยากให้สักเราก็ไม่ควรเอาเงินพ่อแม่ไปสักแต่อย่างอันนี้คือแบบเลยแบบทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยหาเลี้ยงพ่อแม่บ้างหาเลี้ยงพ่อแม่บ้างแล้ว
ใช่ถึงแม้ว่ายังจะไม่มีกัวก็ตาม
มกรากุมภามีนา
เมษาพฤษภากรกฎาเอา งงว่ะ ไปเดี๋ยวเราจะจากกันแล้วนะ
โอ้ย เราได้เทปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะจากกันไปด้วยคำโตๆ
ค่ะ โอ้ตาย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 
โอ้
เอาซุมนี้เนาะ
คุณอัวเนาะคุณอัว
นี่ก่อนเนาะ
อร่อย
โหวต
ณขนาดนี้ ก็คงต้องให้10แหละ
ตอน52เลย
โอ้โห
ให้ค่าหิ้วมาด้วย
ค่าโฆษณาก็ไม่ได้
ใช่หอบขึ้นเครื่องมาเลย
บางทีก็ไม่ให้นะ
เขาถามมาเดี๋ยวนี้
ถามว่า
ไปสายการบินอะไรครับ
อ๋อ ถ้าไปสายการบินไหนเขาไม่ให้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสายการบินเคยมาได้
นั่นแหละ อ่ะก็ไปหากินกันนะจ๊ะแซ่บๆนัวๆแล้วใครชอบแดงก็แดงนะจ๊ะใครชอบเวทีก็เวทีเพราะเขาเป็น
ที่สุดของแหนมเนืองเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
ใช่
จริง
ใช่ เลือดข้นคนจาง
จริงปะเนี่ย เขาก็ยังรักกันดีใช่ไหม
ใช่ยังรักกันดี
โอเคได้มันก็ได้แหละ
เจอกันคลิปหน้าที่จะมีกินอะไรก็ไว้ติดตามกันนะจ๊ะจะมีเรื่องเล่าแปลกๆขนลุกสยองเนาะกลายเป็น รายการผีไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
โอ้ย